นะคะก็อยากสอบถามว่าการตรวจสอบเนี่ยถึงไหนแล้วนะคะเพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่า สิ่งที่เพื่อนสมาชิกได้นำมาอภิปรายเนี่ยว่ามันมีการ ทำธุรกิจของอผส.นะคะในหลายๆเรื่องด้วยกันเราเพิ่งทราบว่า ในความเข้าใจของเราว่าลอตเตอรี่ที่ให้โควต้ากับอผส.ไปเนี่ยไม่ได้เป็นการแจกจ่ายลอตเตอรี่ไปเพื่อให้ทหารผ่านศึกได้นำไปจำหน่ายต่อเพื่อหารายได้นะคะหรือว่าทำมาหากินเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่าทางอผส.เองเป็นผู้เก็บโควต้านั้นไว้แล้วก็ทำการจำหน่ายต่อขายต่อนะคะเรียก สั้นๆเรียกง่ายๆว่าเป็นยี่ปั๊ว กองสลากด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ในส่วนเกินที่เป็นกำไรที่ได้มาเนี่ยไม่ได้มีการจัดสรรให้กับทหารผ่านศึกทั้งหมดตาม ลำดับขั้นแต่กลับมีการปันเป็นเงินรางวัลนะคะหรือถ้าเราเรียกง่ายๆว่ามันก็คือโบนัสนั่นแหละค่ะที่ได้นำมาแบ่งปันกันเองในบรรดาผู้บริหารแล้วก็กรรมการบริหารนะคะ นอกจากเรื่องลอตเตอรี่แล้วก็ยังมีอีกหลายหน่วยที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็น โรงงานอารักษ์นะคะศาลหลักเมืองนะคะ หรือว่ามีการแตกลายธุรกิจต่างๆนะเรื่องของการพลังงานอะไรต่างๆนะคะเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ อีกเช่นเดียวกันนะคะกำไรที่ได้จากการบริหารเนี่ยก็นำมาเป็นเงินรางวัลหรือว่าโบนัสให้กับผู้บริหารแทบทั้งสิ้นนะคะในส่วนที่จะถูกปันให้กับทหารผ่านศึกเนี่ยก็เป็นอัตราที่คงที่คงเดิมไม่ค่อยได้มีการปรับเพิ่มมาเป็นระยะเวลาหลายปีดิฉันก็เลยอยากสอบถามเนี่ยค่ะเงินอุดหนุนการให้การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ให้ 1,316 ล้านเป็นการให้ตรงไปที่ทหารผ่านศึกหรือให้ผ่านอผส.และอผส.ไปจัดสรรให้กับทหารผ่านศึกอีกทีหนึ่งนะคะ 1,316 ล้านนี้จะถูกแบ่งสรรปันส่วนให้เป็นเงินรางวัลให้กับผู้บริหารหรือว่ากรรมการ ผู้บริหารของอผส.อีกหรือไม่นะคะเรื่องของเงินอุดหนุนนะคะโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเนี่ยเราก็เพิ่งเห็นข่าวคราวอีกเช่นเดียวกันนะคะว่าก็มีการใช้ช่องทางของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกในการ ซื้อเรื่องของยานะคะที่นำไปจำหน่ายต่อต่างๆเนี่ยนะคะที่ก็เป็นข่าวครึกโครมรวมไปถึงการใช้ทรัพยากรของโรงพยาบาลของผอ.อผส.นะคะโดยการที่ชำระค่าบริการโรงพยาบาลในอัตราที่ถูกกว่าห้องที่พักจริงเป็นต้นเรื่องเหล่านี้ได้มีการตรวจสอบหรือไม่เพราะว่าค่อนข้างที่สะเทือนใจพวกเราด้วยนะคะในฐานะกรรมาธิการงบที่ดิฉันก็ดูงบตรงนี้มานานหลายปีแล้วไม่เคยพูดถึง รายการเหล่านี้เลยด้วยความที่เชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่าเงินที่เราได้จัดสรรไปเนี่ยจะส่งถึงมือเป็นสวัสดิการให้กับทหารผ่านศึกนะคะ ลำดับต่อมาเนี่ยสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะก็
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ